สวัสดีค่ะ จากกองเข็มซ่อนปลายวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นฉากที่แบบอยู่ในรถกันค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นฐิสาค่ะกับยูโรนะคะในรถ
ครับ
ฮัลโหลสู้ๆนะว่ายังไงก็ยังเย็นเนอะใช่ไหม อันยอง
안녕하세요
อ๋ออะ
ฮันซิบิดา
<laughs> อะไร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  โอเคสู้ๆ
ไม่ได้เหรอ
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวกล้องจะอยู่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ นะคะ แล้วก็จะเป็นรถแบบนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะ วันนี้ มาแอบเห็น ทำอะไรกันอ่ะ
แอบนัดมาเจอกันอีกแล้ว
ว้ายตายละแอบมาเด็กกันที่คาเฟ่